ครับผมอ่าช่วงนี้ก็พักผ่อนกันครับผมเดี๋ยวก็ ทีมงานก็แสดงออกไปห้องอัดเสียงกันแล้วครับ วันนี้ก็ขอฝากพี่น้อง ช่วงนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับผมสำหรับอ่าการถ่ายทำหนัง รายการ ต่างๆก็ได้ถูกระงับไปครับผม ก็ยุ่งยากกับอ่า การถ่ายทำละครเรื่องบ่าวบ้านๆเดอะดีกรีครับ ฝากติดต่อพี่น้องติดตามผลงานนะครับเด้อสำหรับ บ่าวบ้านๆครับ ก็สิเป็นวิธีบอกเราถึงวิธีอ่า อีสานบ้านเฮาถ่ายทอด การทำมาหากินแล้วก็ การละเล่นแบบบ้านๆครับ ใช่ไหมจ๊ะน้องแหวว
แม่นจ้า
เออ บ่าวเขียวเตรียมพร้อมยัง
พร้อมไหมครับ
ว่าอาจารย์เขียว บ้านๆเดอะดีกรีเนาะ
นี่มาต้องมันบ้าน
อาจารย์เขียวเดอะดีกรีอ๋อ อันนี้ก็นางเอกของเราครับผมอ่าเตรียมตัวครับผมครับสวัสดีครับเตรียมตัว อันนี้ใครนี่ เอ๊ะ
บริการนางเอก
บริการนางเอกครับ ครับ ก็ ให้พี่น้อง ก็ได้บอกให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับเนาะสำหรับอ่าเมื่อนี้ก็สิไปถ่ายหนังอีก ไปอัดเสียงอยู่ อยู่อำเภอปราสาทครับผมสำหรับอัดเสียงเพลงของเฮาก็ มาได้ไกลเติบแล้วครับผม รายการบางอย่างก็เลยถูกระงับไปเป็นพวกสวนเกษตรพอเพียงแล้วก็ อ่าการทำมาหากิน หากินแบบอีสาน เฮ็ดอาหารเฮาก็ได้ถูกระงับไปครับผมถ้ามีโอกาสก็ บ่โดนนะครับผมก็สิได้พ้อกันอีกคือเก่าครับ ขอฝากพี่น้องให้ได้เบิ่งกัน บ่าวบ้านๆเดอะดีกรีเตรียมโตเด้อครับเด้อใกล้สิได้ลงจอแล้วครับผม